ซื้อให้ยายมากินน้ำเด้อ
แดดไล่เลยตัวนี้ ใหญ่มองไปพวกเอาในโฮม
โอ้ยนั่นเดี๋ยวนี้
บ่เลี้ยงซื้อไข่มาให้ยายมานำ
อันนี้เขียด ที่ใต้มาขึ้นครับผมนี่ ฟังนี่ ฟังนี่เป็นเขียดอีโมครับผมเขียดอีโมตรงขั้วขี ส่วนนี้
นั่น นั่น
ส่วนนี้เป็นเขียดขาค่ำกับเขียดบักแอะครับผม
นั่น
ไม่หน่อยดิ เขียด อันพวกนี้ไม่ต้องคั่วหรอกครับบ่มีเขียน สีขีอันใส่พื้นบ่มีอย่างดอกมีแต่ไข่ครับมันเป็นเขียดหน่อยนะครับเนาะ เขียดเขียดหมูต้องคั่ว
เต็มท้อง
หลายดิเขียด เอาให้คนกรุงเทพไปกินแน่ละ เอาไปดีแล้วก็ละวืด
แล้วโอ้ย
แดดมันไล่เลยดิ
เออมันไล่ไปหล่นบ่ห่อนปานใดดอก
ใส่ละตังคือขาดตังคือหยัง
นี่คือมาตัว
ต่างกันละมันเหลือครึ่งเดียว
เอ้าตังหยังคือขาด
จักบักกันทิ้งว่าเห็นครึ่งเดียว
มันไม่ใส่
จัก
เอามาเตบานคิง
เอากระดาษทิชชู่มาดูมาเทกินหมูกให้ดู อันไม่ใหญ่อันกระสานขึงขึงกระดงเฮ้ย อีหยังหันไม่ใหญ่ตกลงเป็นหยังกระดงเฮ้ยเป็นหยัง
กระดงน้อย
กระดงม่อน กระดงน้อยอ้อ
กระดง กระดงน้อย เอาไว้ฟัดแนวใดล่ะบัด
ไว้ใส่เข่า
ฮะ
ใส่เข่าเหนียว
โอ้ไว้ใส่ข้าวเหนียว
เขายังนี้
โอ้ บัดเนี่ยเดี๋ยวสิลองใส่เบิ่งแล้วยังบ่นี่
ใส่ยังหอยกอกยังนี่บ่อันใส่เลยนี่ให้ให้เงินบ่แย่งหรอ
เนี่ย เนี่ยจักบาท
ร้อยนึงอ่ะ
ยะ มีออเดอร์ตัวมีรายได้ตัวเนี่ย
ใส่มันให้เงินบ่แย่งแล้ว
นั่นแล้วแล้วก็ตัดขอบมันออกบ่ที่
มาสารให้สารให้จักอันไหม
ตัดออกแล้ว
นั่นมีแต่ออเดอร์เลยโอ้คักคักคักผู้เฒ่ามีรายได้บัดนี้
กูจะไปไว้ กูจะไปตากป่าดอก
อืม ของข่อยเอาใหญ่ๆเด้อไม่ใหญ่ สิให้ดอกจัก ร้อยยี่สิบบาท ข่อยใหญ่กว่าหมู่ เอากับเพิ่มตามราคาแล้วเนาะอันนี้ร้อยหนึ่งของข่อยเอาบักใหญ่ก็เอาร้อยยี่สิบบาทก็พอ
โอ้ยสันน่ะ
นี่ฉันอยากไว้นะ
เก็บมือนี่เลย
เฮ็ดหยังอะลูกเฮ็ดหยังหัน ใช่ล่ะ บังทั้งหลังไม่ใหญ่เฮ็ดหยัง
อันนั้นก็ร้อยหนึงหัน ขอบเดี๋ยววัน
นี่หยังกระดงบ่
อันนี้ก็อันเดียวกันนี่แหละอันนี้ห้อยสร้อยอันนั้นห้อย
โอ้ยเงินขาดไปหยังหัน
อ้าวอันนั้นเขาไม่ได้สร้อยกับกระด้งคือกัน